อะมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ทุกคนแบบเหมือนมอบให้เสมอรวมถึงแรง support อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ ก็ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากรู้แล้วก็สงสัยแต่ว่าเดี๋ยวรอเป็นงานหน้าแล้วกันนะคะ
งานหน้าเป็นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมงานหน้า
งานหน้าเมื่อไหร่
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
พูดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรปิดบังแน่นอน
อันนี้ละ โอ้น่ารักจังเลยเบลล่าตอบแบบนี้คือน่ารักมากๆเลยไม่ได้ปิดบังแล้วตอบแบบสบายใจกับงานนี้มันเป็นงานบุญและสถานที่ด้วยที่ชัดเจนมากเห็นภาพนี้ไหมพี่อุ่น
ครับ ไหนฮะ
ภาพนี้เหมือนเขานั่งข้างกันเนาะ
จริงๆนั่งคนละที่ใช่ไหมพี่ตุ๊กกี้
นั่งเป็นคุณเบลล่าเป็นเจ้าภาพนั่งโต๊ะข้างหน้าแถวสามเนี่ยคือคุณวินเนี่ยค่ะและงานนี้บอกเลยว่าการชำเลืองครั้งนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากๆเลย
เออ เออ
กดชัตเตอร์รัวมากๆและก็ทำภาพเหมือนเขาชำเลืองไม่ได้ชำเลืองดูพระ
คือมีการแสดงอารมณ์ออกทางแววตาว่าเป็นห่วงเป็นใยให้กำลังใจนะ
ถูกต้องและนี่น่ารักมากเอฟ
อืมน่ารักนะ
ซี คะงานนี้นะเราก็ลุ้นกันอยู่ว่าใช่หรือไม่ใช่ซุ่มคบจริงหรือเปล่าอย่างไรแต่บอกเลยว่า ใช่เอางี้แล้วกัน
ครับ
ใครอยากให้สองคนนี้เป็นแฟนกันพิมพ์มาในเพจห้องข่าวบันเทิงนะคะ
เออถ้าจิ้นกดเก้ามาในเพจเลย
เออ พี่อุ่นเล่นเกมบ่อยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่สเตฟานเลยครับพี่
อ๋อ คุณวินเนี่ยคุณคุณวินโยธินนะคะเจียรวนนท์เนี่ยเป็นบอกเลยว่าเขาเรียกว่าว่าที่แล้วกันยังไม่ชัวร์นะว่ากันไปนะคะเป็นทายาทของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะ
ครับ อืม ครับ
อันนี้บอกเลยว่าตามหาที่หมื่นที่หมื่นจริงๆ
ครับผมอ่ะก็เรียกว่าส่งกำลังใจแล้วก็อัพรูปกันบ่อยๆพวกเราเป็น
อื ม
เอฟ ซี ฟินนะครับ
ฝากถึงเบลล่าด้วยนะคะ
ได้ครับ
เบลล่าพูดแล้วนะว่าต่องานหน้าบอกชัดๆเคลียร์เลยที่รอฟัง
อ่ะเดี๋ยวรอฟังเหมือนกันเนาะ
ครับ
ไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับที่ลูกศิษย์ครูเพ็ญศรีคนเก่งของพวกเรานะครับเรากำลังพูดถึงอยู่หน้าบ้านกับรถหรูของเขาเคียงข้างคุณแม่พร้อมแคปชั่นว่าสามสิบสี่ปีนี้ผ่อนบ้านผ่อนรถหมดแล้วครับโอ้
อาการตียืนยันเพราะคนนี้เป็นคนงงและโทรไปหาจริงๆยืนยันนะคะว่าการทำงานหนักของนิกกี้เพื่ออยากมีทรัพย์สมบัติไม่ว่าจะเป็นบ้านจะเป็นรถต่างๆนานาเขาทำได้สำเร็จและเขาภาคภูมิใจในการให้สัมภาษณ์แบบ
อืม
exclusive กับเรามากๆนิกกี้ว่าอย่างไรเชิญค่ะ
เชิญครับนิกกี้
จริงๆเป็นความตั้งใจไว้อยู่แล้วพี่อ๊อฟตั้งแต่ก่อนซื้อบ้านแหละครับสามปีอยากจะโปะบ้าน ให้หมดตอนแรกแต่เราเพิ่งรู้ว่าดอกเบี้ยบ้านแพงมันก็ภูมิใจครับพี่อ๊อฟเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่มีหนี้แล้วพี่แปลว่าแค่เงินในบัญชีเราไม่เหลือเฉยแค่เงินเราหมดเราก็ถือว่าไม่เป็นไรกลับมาทำงานเริ่มต้นทำงานใหม่แต่ว่าอย่างน้อยถ้าไม่มีงานก็มีที่นอนไม่ไม่ไม่มีจุดมุ่งหมายที่เพราะเป็นหนี้มันเหนื่อยนะตอนนั้นผมหนี้ผมเยอะไงตอนนี้มันก็สบายใจที่